ค่ะผ้าตัวนี้เป็นผ้าวาดนะคะ เป็นผ้าวาดเครื่องนะคะ ฝั่งตรงก้นเป็นเป็นลายนกยูงนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เอาไปเพ้นเอาไปปักอะไรก็สวยหมดเลย เอาไปตัด เอาไปตัดเป็นผ้าถุง เอานกยูงไว้ข้างหน้าอย่างนี้ก็สวยนะคะ ค่ะ แล้วก็ลายฝั่งนี้จะเป็นผีเสื้อนะคะ ลายไม่เยอะนะ สวยมากๆนะคะ ราคาแค่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใครสั่งสีนี้ก็ขอให้เป็นสีม่วงนะคะ สั่งสีม่วงนะตัวนี้นะ ค่ะ แล้วก็สีต่อไปนะคะ เป็นสีเทานะ สีเทานะคะ สีเทาเนี่ยตรงนกยูงจะเป็นสีแดงนะคะตรงนกยูงจะเป็นสีแดงนะ ส่วนฝั่งเนื้อผ้าฝั่ง ฝั่งนี้จะเป็นสีเทานะคะ สีเทานะ ลายไม่เยอะนะคะ ราคาแค่สองร้อยห้าสิบบาท ถูกมาก ลายนี้ถามหากันเยอะมากๆเลยต้องสั่งกลับมาใหม่นะคะ ตัวนี้นะสีเทานะ ใครสั่งนะ สีต่อไปนะคะ ใครสั่งสีนี้ขอให้เป็นสีโอรสนะคะ สีโอรส สวยมากๆค่ะ สีโอรสนะ สีโอรสนะคะ ตรงก้นเป็นนกยูงนะคะ สวยมากเลย ต่อไปนะคะ เป็นเขียวมิ้นท์ค่ะ เขียวมิ้นท์นะ ตัวนี้นะ เขียวมิ้นท์นะคะ ตัวนี้นะ สวยมาก เขียวมิ้นท์นะคะ ด้านก้นจะเป็นนกยูงนะคะ เอาไปตัดเป็นเสื้อเป็นกระโปรงเป็นกางเกงก็ยิ่งสวยนะคะ ตัวนี้นะ ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีฟ้านะ สวยทุกสีเลยค่ะ ตัวนี้นะ แนะนำเลย ตัวนี้นะ ผ้าวาดตัวนี้นะ คือผ้าวาดเครื่องเนี่ยเส้นมันจะคมนะคะ มันจะคมไม่เหมือนวาดมือนะคะ วาดมือมันก็จะมีความมีมีแค่มาครั้งละผืน แต่ตัวนี้จะเป็นผ้าพิมพ์ของเป็นพิมพ์เครื่องวาดเครื่องนะคะ ลายลายลายผ้าวาดนะคะ สวยมาก สวยมากๆค่ะ ราคาสองร้อยห้าสิบบาทมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นสีกรมนะคะ สีกรมสวยมาก สีกรมก็สวยนะ ใครไม่อยากได้สีฉูดฉาดนะคะ สีกรมก็สวยนะคะ ซื้อฝาก เป็นของขวัญเป็นของฝากเป็น หรือซื้อไปใช้เองสวยมากค่ะ สีกรมนะคะ ตัวนี้นะ สีกรมนะคะคือใครชอบก็สั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือโทรเบอร์โทรด้านบนนะคะ สนใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ